สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รับชมช่อง SP Home and Decor ทุกท่านนะคะ สาระดีๆวันนี้เกี่ยวกับการดูแลผ้าม่านหลังการติดตั้ง เสาร์นี้เราจะมาพูดถึงการซักผ้าม่านแบบจับจีบกันค่ะ การซักผ้าม่านแบบจับจีบหลายท่านอาจคิดว่าขั้นตอนจะยุ่งยากและไม่สามารถซักได้ ผ้าม่านแบบจับจีบสามารถซักได้ค่ะ และต่อไปนี้คือวิธีการและขั้นตอนการซักค่ะ
ขั้นตอนในการซัก ถอดผ้าม่านที่จะซักออกมาจากรางให้เรียบร้อยก่อน แยกผ้าออกจากกัน กรณีที่ผ้าม่านมีทั้งผ้าทึบและผ้าโปร่ง แกะตะขอและโซ่ออกจากผ้าให้หมด นำผ้ามาล้างน้ำให้ฝุ่นที่ติดมากับผ้าหลุดออกบางส่วน ละลายน้ำยาซักผ้าในกะละมังหรือภาชนะอย่างอื่น เอาผ้าลงไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที นำผ้าที่แช่ไว้ออกมาปั่นซัก นำไปล้างน้ำให้สะอาด และนำไปตากให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วนำกลับมาใส่ตะขอและใส่โซ่ที่ถอดไว้แล้ว นำมารีดก่อนการนำไปติดตั้ง
ข้อควรระวังนะคะ 1. ควรตรวจสอบเนื้อผ้าก่อนการซักทุกครั้ง 2. ควรถอดอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กออกให้หมดก่อนการซักทุกครั้ง ถ้าไม่ถอดออกให้หมดเมื่อเหล็กโดนน้ำอาจเป็นสนิมได้ และผ้าอาจเกิดการเสียหายขณะนำไปปั่นในเครื่องซักผ้า มีปัญหาเกี่ยวกับการดูแลรักษาผ้าม่าน ติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ SP Home and Decor ดูแลบ้านคุณดุจบ้านของเราค่ะ วันเสาร์หน้าโรสจะมาแนะนำวิธีการซักผ้าม่านแบบไหน มาติดตามกันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ